สวัสดีครับ ผมเฮียบิวนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัคร lazada ภายใน 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ วิธีการสมัคร lazada ง่ายๆนะครับ ให้เราเข้าลิงก์นี้นะครับ sellercenter.lazada.co.th นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ มาเป็นร้านค้านะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป พอเข้ามาหน้านี้นะครับ จะมีร้านมอกับฉันเป็นร้านค้าขายในประเทศนะครับ ร้านมอนะครับ ก็คือจะเป็นเจ้าของแบรนด์หรือตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ ส่วนเรานะครับเป็นผู้ขายปกตินะครับ ให้เข้ามาสมัครใน ลิงก์นี้นะครับ สมัครเป็นผู้ขายปกติบน lazada นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราเลือกนะครับบุคคลนะครับ แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราลงไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็ Verify นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน 6 หลักของเรานะครับ รหัสผ่านเนี่ยก็จะมี ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แล้วก็อักขระอีก1ตัวนะครับ ตรงนี้เป็นชื่ออีเมลร้านของเรานะครับกรอกอีเมลของเราลงไปนะครับ กรอกชื่อร้านค้าของเราลงไปนะครับ ผมชื่อ Sales Store Sales Store Here นะครับ รหัสเพื่อยืนยันนะครับ รหัสตรงนี้จะส่งเข้ามายังมือถือของเรานะครับ ให้เราดูที่มือถือนะครับ แล้วก็กรอกจากนั้นนะครับ ให้เราติ๊กฉันได้อ่านและเข้าใจแล้วนะครับ แล้วก็กดสมัคร โอเคครับ เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คือการกรอกที่อยู่นะครับ ในกรณีที่สินค้าของเรานะครับ จัดส่งไม่สำเร็จนะครับ สินค้าของเราโดนตีคืนกลับมานะครับ ก็จะส่งมายังที่อยู่นี้นะครับ ให้เรากรอกลงไปเลยนะครับ ที่อยู่การคืนสินค้านะครับ ก็กรอกให้ตรงนะครับ กับที่อยู่ปัจจุบันของเรานะครับ เพื่อที่จะรับสินค้าของเรา เวลาสินค้าของเราโดนตีกลับคืนมานะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นให้เราตรวจสอบดูนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดยืนยัน โอเคครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เรา เสร็จสิ้นการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ lazada นะครับ จะให้เราลง รายการสินค้าของเรานะครับ 1 ชิ้นนะครับ lazada นะครับ หลังจากนี้เขาจะให้เราเรียนรู้นะครับ ขั้นตอนการลงสินค้านะครับ ชิ้นแรกนะครับ ถ้าเกิดใครที่สมัครใหม่ ขั้นตอนนี้จำเป็นที่จะต้องเจอกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใน EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิธีสมัคร lazada ภายใน 5 นาทีในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบดูคลิปนี้แล้วอยากเป็นกำลังใจให้ผมกด Subscribe ด้านล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ